ยดูพุงนะคะ ปาติโท ผู้สาวพุงไง <laughs> มาหลับอยู่ดินทราย <laughs> เล่นด้วยเตะให้พี่กรณ์ดูเร็วเตะเป็นเปล่า หนูพี่บัวอยากเล่นดินแล้วอ่ะเตะหนึ่งสองหนึ่งสองเตะยังไงลืมยังลืมยัง <laughs> ลืมเตะยังเอาหนึ่งสองโอ้ยหนูตัวเล็กหนูเข้าได้ ปิดรูลูกปิดรู สวัสดีค่ะสวัสดียามเย็นนะคะอ้าวน้องพลอยหายไปไหน ปาโท มาหลบอยู่ตรงกองทรายนี่เองโอ้ยอยากเล่นดินทรายก็ไม่บอก นอนเล่นเลยแล้วกันตัวเล็กลูกมุดไว้แม่มองไม่เห็นหรอก โอ้ย มาแอบเล่นดินทรายนะคะ โอ้โห วันนี้มีเพื่อนเล่นด้วย มีพี่กรณ์มาร่วมก่อปราสาททรายด้วยนะคะวันนี้ เป็นยังไงลูก พากันเล่นดินทรายนะคะ <laughs> โอ้ยเปื่อนเลยไอ้อ้วน <laughs> ค่อยๆเขี่ยนะคะ อยากจะก่อปราสาททรายเหมือนพี่กรณ์ บรรยากาศยามเย็นพาลูกมาตรวจงานนะคะ ก็คิดถึงสมัยเด็กๆเนาะ หลายๆท่านคุณแม่เชื่อว่าหลายท่านคงเคย ก่อปราสาททรายแบบนี้นะคะ น่ารักอย่าไปเหยียบทรายพี่เขานะลูก <laughs> เอ้ย ยังไง อยากเล่นกับพี่กรณ์ด้วยเหยียบทรายเขาแล้วเหยียบปราสาทเขาแล้ว โอ้ยเด็กอ้วน <laughs> ความน่ารักของหมูอ้วนนะคะ พี่กรณ์เล่นเป็ดด้วยเล่นเป็ดกับน้องน้องเก็บเป็ดมาให้นี่เห็นไหม <laughs> นี่ก็ เป็ดน้อย <laughs> อย่าเตะเป็ดนะลูกอย่าเตะน้องนะ เดินเล่นเดินเล่น เดินเล่น <laughs> มีเพื่อนๆมาเล่นด้วยนะคะวันนี้ บรรยากาศยามเย็นที่บ้านน้องพลอยและพี่บัวขาวนะคะโนกลิ้งละ <laughs> มาก่อปราสาททรายกันนะคะ นี่คือบรรยากาศยามเย็นของบ้านเรานะคะ มานอนอืดๆอะไรเนี่ยไอ้อ้วน <laughs> ดูค่ะ เฮ้ย อืดแล้วอืดอีกนะคะสำหรับพี่บัวขาวไม่ได้พามาเล่นดินทรายด้วยนะคะเพราะว่า พื้นที่มันแคบนิดนึงเนาะพี่บัวขาวเป็นหนุ่มแล้วคงจะไม่อยากเล่นดินทรายกับน้อง ยังไงอ้วน นี่นะคะกลัวพี่กรณ์ <laughs> กลัวพี่กรณ์หนีนอนหลับใส่ซะเลยโอ้ยดูพุงนะคะ ปาติโท ผู้สาวพุงไง <laughs> มาหลับอยู่ดินทราย <laughs> เอ้ยน้องพลอยแล้วก็เพื่อนเป็ดของเขานะคะแล้วก็พี่กรณ์เนาะ
เยื่อตึ้งตึ้งอึ๊บอึ๊บตึ้งเออเก่ง
เตื อง <laughs> ผู้สาวกองทรายโอ้ย ไอหมูอ้วน โอ้โห ความน่ารักของเจ้าอ้วนนะคะ พี่ฝากหยิกก้นนี่หยิกก้นเลย ไปแล้วไปหาแม่บัวแล้ว เอ้ย
มาละ
พี่กรณ์อุตส่าห์มาเล่นด้วยเนี่ยไม่มาก่อปราสาทกับพี่กรณ์เหรอเนี่ย สงสัยนะคะอยากเล่น <laughs> อุ้ย อะไรเอ่ยคลุกทรายแล้ว อะไรเนี่ยหมูคลุกทรายแล้วอู้ดูพี่กรณ์ทำปราสาทสวยมากเลย ดูค่ะพี่บัวเห็นน้องเล่นดินนะคะก็อยากเล่นดินด้วย โอ้ย ตรงนี้ที่น้องเดินน้องเล่นนะคะตรงพื้นทรายเนี่ยไม่มีตะปูไม่มีของมีคมนะคะคุณแม่สำรวจ มาอย่างดีแล้วนะคะ ไปได้อะไรมาลูกได้อะไรมาอ้วน โอ้ได้ลูกบอลมาเล่นด้วยเตะให้พี่กรณ์ดูเร็วเตะเป็นเปล่า หนูพี่บัวอยากเล่นดินแล้วอ่ะเตะ1 2 1 2เตะยังไงลืมยังลืมยัง <laughs> ลืมเตะยัง
ลูกเตะไงลูกเตะไง
เอา 1 2โอ้
ไหนลูกบอลอยู่ไหนมา
ลูกบอลไปไหนลูกบอลเตะไปทางไหนแล้ว
ไหนลูกบอล
ลูกบอลเตะไปทางไหนคะคุณพ่อ
ได้ที่บน
<laughs> ลูกบอลเตะไปฝั่งนู้นแล้วเก่งมากเลยผู้สาวดูสิ ชายเต็มตัวเลย เป็นความน่ารักของลูกๆของเรานะคะยามเย็น เราก็ คุณแม่ก็นับวันที่ บ้านหลังน้อยๆของคุณแม่จะเสร็จเหมือนกันนะคะ <laughs> จะทำแบบ ปลูกผักเนาะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เราจะ ใช้พื้นที่ของเราให้คุ้มค่าที่สุดนะคะ ว่าจะ ปลูกผักอ้าวได้อะไรมาเล่นเนี่ยโอ้อยากมุดอยากมุดเหมือนพี่กรณ์พี่กรณ์เล่นด้วย อันนี้เขาเล่นยังไงคะพี่กรณ์
มุดลูกมุดมุดไงลูกมุด
ให้มุดโอ้ยน้องพลอยจะมุดยังไงนี้น้องพลอยแม่ยังตัวเล็กอยู่จะมองเห็นรูไหมนะ หนึ่งสองมุดมุดมุด มุดมุดมุดโอ้ยหนูตัวเล็กหนูเข้าได้เอ้ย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 ปิดรูลูกปิดรูเอ้ยเอ้ย <laughs> มุดไม่ได้นะคะเขาได้แต่งวง <laughs> อย่าไปทำกองทรายพี่เขานะลูกอันนะตุ้ม ตุ้ม พี่เขาทำกองทรายไว้สวยๆดูไปพังเขาแล้วค่ะ โอ้ยไอหมูอ้วน <laughs> ดูค่ะ นอนอาดลาดเอ้ยเนาะ <laughs> ความน่ารักของเด็กอ้วนนะคะยามเย็นๆ
เอามุดเอาลูกมุดเลยมุดมา
ต่อไปก็จะมีความน่ารักแบบนี้ทุกๆวันนะคะ <laughs>
เอามา
ไม่มุดกลัวกลัวพี่เป็ดกลัวพี่เป็ดพี่เป็ดแลบลิ้นใส่กลัว
อันนี้เลยหาพี่เป็ดลูกมานี่เลย
<laughs>
มา
หาพี่เป็ดเร็วพี่เป็ดอยู่นี่เร็ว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  <laughs> เดินนะคะปราสาททรายของพี่กรณ์ก็โอ้โหยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ <laughs>
เก็บมา
เอาเป็ดมาเล่นเร็วเอาเป็ดมาเล่นเร็วเอาของพี่กรณ์ไปทำไมนั่น
เก็บมาลูกมาเก็บเป็ดมา
เออเอามาเล่นเร็วเล่นเป็ดเร็ว โอ้กลัวเป็ดกลัวเป็ดเตะเตะ
เก็บมาลูกเก็บมาเก็บมาไม่เตะลูกไม่เตะ
<laughs> โอ้
เอามาพี่กรณ์ลูก
ส่งคืนพี่กรณ์จ้า
โยน
โอ้
เตะด้วย เตะไงลูก
เตะยังไงเตะยังไงเตะยังไง
เตะด้วย
ลืมเตะยัง <laughs> ลืมเตะแล้ว
หลังเตะไงลูกเตะไงเตะไปก่อนเตะ
เตะยังไง
เก่งเก่งเก่งอึ๊บ
เตะยังไงขาหลังอยู่ไหน
เตะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอยโอ้เตะแบบ slow slow นะคะ
เตะไงลูกเตะไงเตะไงฮึบ
เตะยังไงเตะยังไง
เตะไงเตะเตะเตะฮึบเตะ เตะฮึบฮึบ ฮึบ
โอ้
เตะลูกบอลด้วยลูกบอลด้วยลูกบอลด้วย
เตะพี่เป็ดแล้ว ถอยไปเตะลูกบอลเดี๋ยวโดนคุณแม่นะ
ลูกบอลเก็บลูกบอล เก็บลูกบอลเก็บก่อนเก็บ เก็บ
เล่นพี่เป็ดแล้ว
เก็บ เก็บ
ต่อไปจะเตะอะไรอีก
เก็บไปลูกเก็บก่อนเก็บ
โอ้เตะฟุตบอลเบาๆ
บอลเลยมา
ไปไกลๆเลย เตะพี่เป็ดเตะพี่เป็ด <laughs>
เตะไงลูกเตะไง
อะไรมาอะไรเข้ามาอะไรเข้ามากลัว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 พี่เป็ด
เอา
<laughs>
เอาเอาเออเอา
กลัวกลัวกลัว
เอาเออ ตัวหรอมาอีเสียว
กลัว กลัวไม่เคยเห็น
หาเล่นนะลูกจะได้คุ้นๆหน่อยเอาเอาเออเอา
กลัวกลัวกลัว
ได้ได้เก็บเก็บเก็บมา เก็บมา
ไปปล่อยโคมปล่อยโคม <laughs> ไปไปไปได้ของเล่นใหม่มาแล้วจ้า <laughs> เก่งมากโอ้โหน้องพลอยจะมุดเข้าไปแล้วนะ พี่กรณ์ ทำอะไรนั่น
ก่อนสร้างปราสาท
<laughs> พี่กรณ์สร้างปราสาทนะคะเล่นกับน้องบ่อพลอยน้องบ่อพลอยเอาของเล่นมาให้แล้ว โอ้พี่กรณ์ทำธง โอ้ ความน่ารักของเด็กๆนะคะ <laughs>
เออ เก่งเก่ง
มีพี่เป็ดมาเล่นด้วยวันนี้
เอา
<laughs> เดี๋ยวจะขอพักความน่ารักของลูกๆของเราไว้เพียงเท่านี้แล้วนะคะสำหรับ ผลิตภัณฑ์ของน้องบ่อพลอยนะคะไม่ว่าจะเป็น กระเป๋า เสื้อหมอนนะคะทางเรามีผลิตภัณฑ์มาบริการพี่ๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะท่านใดอยากรับผลิตภัณฑ์ของน้องนะคะ แอดไลน์โทรหาคุณแม่ได้เลยหรือว่าท่านใดแบบไม่ได้เล่นไลน์เนาะโทรหาคุณแม่ทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะคุณแม่ทิ้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ID ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปน้องบ่อพลอยขี้ดื้อทุกคลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้เนาะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะท่านใดอยากมาเที่ยวงานช้างอยากมาหาน้องบ่อพลอยขี้ดื้อและพี่บัวขาวนะคะ โทรหาคุณแม่ไว้ได้เลยนะคะทางเรายินดีให้บริการพี่ๆในทุกๆด้านนะคะ สำหรับวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวดูมิกรสร้างปราสาทก่อนนะบ๊ายบายค่ะ